สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ อันนี้วันนี้มื้อเย็นนะครับ ก็เป็นราดหน้า <coughs> ราดหน้านะครับ น้องสาวเอามาให้นะครับ น้องสาวเป็นคนทำนะครับ ก็คิดว่าน่าจะอร่อยเหมือนเดิมนะครับ น้องสาวทำอร่อยนะครับ เป็นราดหน้ากุ้งนะครับ ราดหน้ากุ้งกุ้งก็จากบ่อที่บ้านของกวนเล็กน้อยเองครับ ก็วันนี้กวนเล็กน้อยก็นอนตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ตื่นตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็เพิ่งจะตื่นนี้แหละครับ ตอนเที่ยงตื่นกินข้าวนะครับ แล้วก็ นอนพักผ่อนต่อนะครับ <coughs> แล้วก็มาตื่นตอนนี้นะครับ น้องสาวมาปลุกเอาราดหน้ามาส่งนะครับ หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับหนึ่งทุ่มครึ่ง ครับก็ สีสันน่ากินนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ากลัวเล็กน้อย เสียงไม่ค่อยมีเจ็บคอครับ ก็ ใช้เสียงเยอะไม่ได้พูดเยอะไม่ได้นะครับ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ กวนเล็กน้อยขอตัวกินราดหน้าก่อนครับ